อีกอันนึงที่มีน้องถามมานะครับว่า ตำรวจเนี่ยนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยคือตอนนี้คือมีคนที่สามารถสมัครได้ทั้ง2กลุ่มก็คือ น้องเป็นปวชสายอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็อายุไม่เกิน27ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะทราบได้ว่าเราจะสามารถสอบได้2กลุ่มใช่ไหมครับก็คืออำนวยการที่ตัดออกไปเลยนะครับอำนวยการนี่คือรับน้อยคนสอบเยอะเยอะจัดนะครับอันนี้พี่ไม่พูดถึงนะครับ จะเป็นของ ตำรวจสื่อสารกับปราบปรามนะครับซึ่งอายุน้องยังไม่เกิน27นะครับ ทีนี้ ให้พี่วิเคราะห์นะครับให้พี่วิเคราะห์เนี่ย เอางี้นะครับจากประสบการณ์นะ <coughs> จากประสบการณ์ที่ ติวแก๊งปราบปรามมานะครับ ติวแก๊งปราบปรามมา เราต้องประเมินเนี่ยเราต้องทำตารางประเมินก่อนนะครับซึ่ง <coughs> น้องต้องเช็คตัวเองก่อนที่จะวิเคราะห์ว่า เราจะสมัครอะไรนะครับเช็คตัวเองก่อนว่าตัวเองมีของอะไรบ้างนะครับ ปราบปรามเนี่ยมันจะต้องเป็นแม่นคณิตนะครับ ภาษาอังกฤษพอได้ กฎหมาย ควรจะได้เยอะนะครับภาษาอังกฤษภาษาไทยควรจะได้เยอะ นะครับคอมพิวเตอร์ควรจะได้เยอะ นะไอ้พวกเนี้ยนะครับภาษาอังกฤษคือเข้าใจเด็กไทยอยู่มันก็ นั่นแหละนะครับพี่ไม่พูดถึง <laughs> พี่ตัวพี่เองก็ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับทีนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเราแม่น พวกเนี้ยแล้วเราลองทำข้อสอบเก่านะถ้าเราทำได้สัก80หรือ90เนี่ยนะครับโอกาสติดตัวจริงเนี่ยคือ เยอะมากนะครับลองหาข้อสอบเก่าทำดูแล้วเช็คตัวเองว่าตัวเองประมาณไหนนะครับ ถ้าตัวเองไม่ถึง70ถ้าไม่ถึง70ต้องย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยปวชเราเนี่ยที่เรียนมาเนี่ยรู้เรื่องอะไรบ้างเปล่า รู้เรื่องอะไรไหม วงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมดิจิตอลได้ไหมไฟฟ้าได้ไหมแก้สมการได้ไหมนะหาค่าอะไรต่างๆได้ไหมดาวเทียมแม่นไหมนะไฟเบอร์ออปติกได้ไหมนะครับวิชาช่างเนี่ยมันรวมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมาณ85ข้อนะครับ85ข้อซึ่งมัน ถามว่าถ้าเราเก็บวิชาช่างได้เยอะนะครับโอกาสติดก็จะเยอะถึงแม้ว่าเราจะอาจจะคณิตสัก20หรือ15ก็ยังมีลุ้นต่อนะครับภาษาอังกฤษก็ก้อมแก้มก้อมแก้มไป10 11อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราเก็บโดยเฉพาะวิชาช่างกับภาษาคอมพิวเตอร์ถ้าเราเก็บได้เยอะมันก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องประเมินว่า <coughs> เราถนัดอันไหนนะพี่มองว่าเราถนัดอันไหนนะครับ ซึ่งถามว่าทีนี้เรามาดูอัตราความเป็นไปได้ <coughs> ปราบปรามเนี่ยมันรับถึง27ซึ่งคน คือมันรับตั้ง 6,000 คนนะครับ 6,000 กับ31นะดังนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์แล้วพี่มองในตัวพี่นะแต่ถ้าเราต้องประเมินตัวเองว่าเราได้ <coughs> ถึง90คะแนนหรือว่า80คะแนนหรือเปล่าแต่ถ้าเราได้เนี่ยไปเลยไปปราบปรามนะครับ ไปปราบปรามซะนะแต่ถ้า ไม่ได้นะครับแล้วอายุ แต่อันนี้เราไม่พูดถึงอายุเนาะ ถ้าไม่ได้ถึงอาจจะได้สัก70เราจะพยายามต่อไหม หรือเราจะหันกลับมา เล่นเรื่องช่างไหมนะครับอันนี้ก็ต้องประเมินตนเองพี่ว่า แต่ถามว่าถ้าเรายังแกร่งอยู่คณิตได้อะไรได้เนี่ย พี่ว่าไปปราบปรามนะครับเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าคิดตามหลักตรรกะคณิตศาสตร์ 6,000 เนี่ยกับ31อ่ะ นะ 6,000 คนสอบ ที่พี่ดูทุกปีแล้วติวเด็กติวน้องมานะครับคุกคีกันมามันอัตราส่วนเท่าไหร่1 ต่อ 7มั่ง ไหนมั่งไง1 ต่อ 5ก็ยังมี1 ต่อ 3ก็ยังมีนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจว่าทศ73หรือว่า ในสิบตำรวจสื่อสารเนี่ย จะมียอดประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ความที่มันจะเยอะด้วยที่มัน1อ่ะรับ 18 ถึง 35นะครับแล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคือสิ่งที่มัน ดูดจำนวนคู่แข่งเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่า ถ้าไหว นะอันนี้เป็นแนวทางนะถ้าไหวแล้ว เราทำคะแนนได้ของปราบปรามได้อยู่ยังพอลุ้นอยู่อายุไม่เกินด้วยก็ ไปปราบปรามซะนะครับแต่ถ้า ไม่ไหวพี่ผมน่าจะถนัดสายช่างมากกว่า นะผมอยากจะลุยทรานซิสเตอร์อยากจะลุยดาวเทียมอยากจะลุยไฟเบอร์ออปติกอยากจะจำ วิธีทำอยากจะลุยอะไร op amp อยากจะลุย วงจรไฟฟ้าอยากจะลุยคอมพิวเตอร์มากกว่า ก็ได้นะครับทศ73ก็ ยังสมัครรับได้นะครับก็ลองไปสู้กันดูเนาะ ไม่ลองไม่รู้ครับลองให้มันชำนาญนะให้มันชำนาญ โอกาสมันมาแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูเนาะอันนี้ก็คือพี่วิเคราะห์เป็นแนวทางให้ นะครับ ขอบคุณแม่ที่ สอบถามกันมานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่า เพิ่มความสับสนให้น้องนะ <laughs> อยากจะให้มี หลักการแนวคิดแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าความเป็นไปได้ของตนเองมันจะไปประมาณไหนนะครับลองดูนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพแล้วก็ความพยายามของเรานะครับ โอเค